สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเฟิร์น
สวัสดีครับ พี่ชื่อเกณฑ์
พวกเรามาจาก ซี อี ค่ะ
วันนี้พี่จะมาสอนการใช้งานมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อก และการอ่านแถบสีของตัวต้านทาน
และพี่ก็จะมาสอนวิธีการใช้ photoboard และการอ่านค่าความต้านทานโดยใช้มัลติมิเตอร์แบบอนาล็อก โดยทั้งแบบขนานและก็อนุกรมค่ะ อยากรู้แล้วสินะว่าเป็นยังไง ไปดูกัน
ต่อไปจะเป็นการอ่านค่าตัวต้านทานด้วยตารางสีค่ะ ตอนแรกเราจะต้องแบ่งกันก่อนว่าฝั่งไหนคือฝั่งหัวและฝั่งไหนคือฝั่งหาง ซึ่งฝั่งหัวจะเป็นฝั่งที่ตัวสีมันจะอยู่ชิดๆติดๆกัน ส่วนฝั่งหางจะเป็นฝั่งของเปอร์เซ็นต์ error ซึ่งจะมีเพียงแค่สีเดียวค่ะ ถ้าดูตามตัวอย่างแล้ว สีแรกของเราก็คือสีเหลือง เราก็จะหันกลับมาดูในตารางสีของเราก่อนว่าสีเหลืองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งสีเหลืองตรงนี้มีค่าเท่ากับสี่ ก็จะเป็นหลักตัวเลขหลักแรกของเราก็คือหลักร้อย พอสีที่สองเป็นสีม่วง ซึ่งสีม่วงมีค่าเท่ากับเจ็ด ก็จะเป็นตัวที่สองก็คือหลักสิบของเรา พอตัวที่สามก็คือสีดำ ตามตารางแล้วสีดำมีค่าเป็นศูนย์ ก็จะเป็นหลักหน่วยของเราค่ะ ต่อไปพอเป็นสีตัวที่สี่ สีตัวที่สี่จะเป็นสีที่ไว้บอกเลขชี้กำลังของสิบค่ะ หมายความว่าฝั่งหัวก็จะอ่านได้ว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ คูณกับ สิบ ยกกำลังศูนย์ก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ พอมาถึงสีตัวสุดท้าย สีตัวสุดท้ายจะเป็นสีที่บอกค่าเปอร์เซ็นต์ error ซึ่งมันเป็นสีน้ำตาล มีค่าเท่ากับบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการวัดค่าของตัวต้านทานโดยใช้มัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับ เอ่ออันนี้ก็คือมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อก และแล้ววิธีการวัดค่าตัวต้านทานก็คือปรับย่าน ตรงนี้ให้มันมาอยู่ในย่านที่สำหรับวัดค่าของตัวต้านทานนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็คือมันจะมีตั้งแต่คูณหนึ่งถึงคูณ หนึ่งเค และแล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์โอห์มตรงนี้นะครับ อ่ะขั้นต่อไปเราเราก็จะมาดูวิธีอ่านเข็มกันนะครับ ก็คือของตัวต้านทานใช่ไหมเอ่อสเกลวัดมันก็คือเป็นแถบสีส้มข้างบนทั้งหมดตรงนี้ ถึงตรงนี้ และวิธีการดูเข็มก็คือเราต้องดูให้เข็ม ตรงนี้มันตรงกับเงาที่สะท้อนอยู่ในกระจก เราจะเห็นเป็นแถบกระจกนะครับ โค้งๆตามแนวสเกลสีส้มของตัวต้านทานเลย เราต้องดูให้มันตรงกัน อ่ะ อย่างสมมุติว่ามุมนี้เราก็ต้องปรับให้มันตรงกัน ชี อ่ะ อันนี้ก็คือคือตรงแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเออมันเส้นอ่ะมันทับกับเงาในกระจกพอดี อันนี้ก็คือการดูเข็มที่ถูกต้องแล้ว และขั้นต่อไปในการวัดก็คือเมื่อเราปรับปรับมาถึงย่านวัดแล้วเนี่ย เออสมมุติว่าเราเลือกเลือกย่านวัดที่สิบแล้วกัน นี่ปุ๊บ แล้วเราต้องทำการ set zero การ set zero คืออะไร การ set zero ก็คือการเซตเข็มให้มันอยู่ที่เลขศูนย์ อ่ะ เซตให้มันอยู่เลขศูนย์ยังไง คือขั้นแรกเราต้องเอา โหบแดงดำอันนี้ เอามาแตะกันก่อน ปุ๊บ เราจะสังเกตว่าเข็มอ่ะมันจะวิ่งเข้าไปใกล้ศูนย์ แต่มันยังไม่ถึงเลขศูนย์ใช่ไหม หน้าที่ของเราก็คือการปรับเข็มเนี่ยให้มันตรงกับเลขศูนย์ โดยการใช้ปุ่มตรงนี้ อย่าลืมต้องดูให้เงาในกระจกกับเข็มมันตรงกันด้วยนะ อืม โอเค แล้วเราก็หมุนไป โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็ขั้นตอนแรกก็เสร็จแล้วครับ อ่า แล้ววิธีการอ่านค่าตัวต้านทานที่เราวัดนะ ก็คืออย่างที่บอกไปเราต้องดูสเกลสีส้มข้างบนใช่ไหม ได้แล้วสเกลการวัดเนี่ยมันจะอ่านจากขวามาซ้ายก็คือจากเลขน้อย ไปเลขมาก โดยการวิธีการอ่านค่าที่เรา จะวัดได้เนี่ยก็คือ เอาค่าที่เรามองมองได้จากเข็มใช่ไหม เอามาคูณกับย่านการวัดตรงนี้ ก็คือสมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ในย่านคูณสิบใช่ไหม เราต้องเอาค่าที่อ่านได้เอามาคูณกับสิบที แล้วก็ช่วงการวัดที่เหมาะสมอ่ะ ก็คืออยู่ระหว่างห้า ถึงห้าสิบ ก็คือจะสังเกตว่าสเกลตรงเนี้ย จากห้าถึงห้าสิบอ่ะมันเป็นสเกลที่อ่านได้ง่ายที่สุด ก็คือเราจะสามารถเอ่อวัดค่าได้ละเอียดที่สุดนั่นเอง อ่ะห้าถึงห้าสิบยังไง ก็คือ เราดูอย่างนี้ อ่ะ สมมติสุ่มตัวต้านทานมาตัวหนึ่ง นี่ จิ้มเข้าไป อันเนี้ยมันยังไม่ถึง มันเกินห้าสิบแล้วใช่ไหม วิธีการการทำให้มันอยู่ในย่านการวัดที่เหมาะสมเนี่ย ก็คือเราเปลี่ยนย่านการวัดตรงนี้ เออ แล้วก็อย่าลืม set zero ด้วยนะ ที่บอกไป ชึบ อ่ะ โอเค แล้วก็มาวัดตัวต้านทาน ปึ๊บ อ่าสังเกตแล้ว มันอยู่ในย่าน ห้าถึงห้าสิบ แล้วใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นย่านที่โอเคแล้ว ก็คือเป็นย่านคูณ หนึ่งร้อย ตรงนี้ เราก็คือเอาค่าที่เราอ่านได้ใช่ไหม เราเอามาคูณกับ หนึ่งร้อย ก็จะได้ค่าตัวต้านทานที่เราวัดได้
กี้เราก็ได้เรียนรู้วิธีการใช้งานมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกแล้ว ทีนี้เราก็จะมาประยุกต์ใช้กับการวัดค่าความต้านทานโดยใช้มัลติมิเตอร์แบบอนาล็อก แต่ว่าตอนแรกเราต้องรู้ได้ก่อนว่า photoboard มันทำงานยังไง เราก็จะสังเกตได้ว่า photoboard อ่ะมันจะมีแยกมาเป็นสองส่วน ก็คือส่วนนี้กับส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้กับส่วนนี้ที่มันเหมือนกัน อ่ะแถบบนแล้วก็แถบล่างอ่ะมันจะเชื่อมต่อกันในแนวนอน ก็คือจุดนี้กับจุดนี้มันจะเชื่อมต่อกันในแนวนอน แต่ว่าแถบอย่างเงี้ยมันจะเชื่อมต่อกันในแนวตั้ง ก็คือตั้งแต่จุด A จนถึงจุด E เนี่ยจะเชื่อมต่อกัน แล้วก็จุด F มาถึงจุด J อ่ะจะเชื่อมต่อกัน แต่ว่าแถว E กับ F อย่างเงี้ยมันจะไม่เชื่อมต่อกันนะ อันนี้ก็เหมือนกัน มันถึงแม้ว่ามันจะเชื่อมต่อกันในในแนวนอนก็จริง แต่ว่าจุดนี้กับจุดนี้มันก็จะไม่ได้เชื่อมต่อกันนะ อันนี้เป็นเฉพาะบางรุ่นนะที่ข้างบนอ่ะมันจะไม่ได้เชื่อมต่อกัน บางรุ่นมันก็อาจจะเชื่อมต่อกันทั้งแถวอย่างนี้ได้เลย แต่ว่าตัวนี้ยังยังไม่ได้เชื่อมต่อกันนะ ทีนี้เราก็สามารถวัดค่าความต้านทานของตัวต้านทานได้แล้ว พี่เลือกตัวต้านทานมาสักตัวหนึ่ง พี่ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน จากนั้นเราก็ปักลงไปบน photoboard ได้เลย ตรงไหนก็ได้เป็นจุดไหนก็ได้นะ วิธีการวัดความต้านทาน เราต้องปรับไปที่ตรงโอห์มก่อนก็คือตรงนี้เนาะ แล้วก็ปรับไปที่ย่าน หนึ่ง เค เป็นย่านสูงสุด จากนั้นเราก็ทำการ set zero แล้วก็เหมือนเดิมวัดค่อมตัวต้านทาน ชึบ กดให้แน่นๆด้วยนะ มันจะได้ประมาณสามกว่าๆคือไม่ได้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมก็คือช่วงที่ ห้าถึงห้าสิบ ดังนั้น ย่านที่ หนึ่ง เค อาจจะไม่ใช่ย่านที่เหมาะสำหรับการวัดตัวต้านทานนะ เราก็เลยลองมาที่ หนึ่งร้อยสิ ย่านที่ หนึ่งร้อย จะได้ค่าความต้านทานเท่าเท่าไหร่ set zero จากนั้นก็วัดลงไปเลย อ่ะ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่เหมาะสมแล้ว พี่อ่านค่าคร่าวๆได้ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสาม ปุ๊บ แล้วก็คูณกับย่านนี้ก็คือย่านหนึ่งร้อยก็เป็น สามสิบสาม คูณด้วยหนึ่งร้อยก็จะเท่ากับ สามพันสามร้อย ใช่ไหม แสดงว่าย่านที่หนึ่งร้อยอ่ะ เป็นย่านที่เหมาะสมสำหรับการวัดแล้ว ถ้าเกิดเราวัดย่านที่สิบหรือว่าย่านที่หนึ่งเนี่ย มันอาจจะได้ค่าที่มันไม่เหมาะสม เพราะว่าสเกลมันไม่ละเอียดเท่ากับย่านที่ห้าสิบถึงห้า แต่ว่าในชีตก็อาจจะมีการให้วัดนะ แล้วก็อย่าลืมดูให้เงาในกระจกเท่ากับเข็มด้วยล่ะ วิธีการวัดตัวต้านทานแบบอนุกรมนะ จากที่พี่บอกไปว่า photoboard อะ ทุกจุดในแนวการตั้งอะเปรียบเสมือนเป็นจุดเดียวกันหมดเลย ดังนั้นเราก็จะสังเกตได้ว่าขาของ อาร์ หนึ่ง ข้างหนึ่งอะจะไปเชื่อมกับขาของ อาร์ สอง อีกข้างหนึ่ง แล้วขาของ อาร์ สอง อีกข้างหนึ่งก็จะไปเชื่อมกับขาของ อาร์ สาม อีกข้างหนึ่ง พี่ก็มีตัวต้านทานสามตัวใช่ไหม พี่ก็ปักลงไปเลยบน photoboard เป็น อาร์ หนึ่ง ปักไปที่จุดไหนก็ได้ จากนั้นขาของ อาร์ หนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็จะเชื่อมกับขาของ อาร์ สอง เห็นปะ ทุกจุดในเส้นเนี่ยมันจะเป็นเปรียบเสมือนเป็นจุดเดียวกัน พี่ก็เลยปักไว้ที่จุดนี้ ก็เปรียบเสมือนว่าขาของ อาร์ หนึ่ง ข้างหนึ่งกับขาของ อาร์ สอง ข้างหนึ่งเป็นการเชื่อมต่อกันแล้ว มันเหมือนอยู่ที่จุดเดียวกันแล้ว จากนั้นที่ขา อาร์ สาม เหมือนกันเลย ก็เกี่ยวกับขา อาร์ สอง ที่จุดจุดหนึ่ง แล้วก็อย่างนี้ ชึบ อ่า เสร็จแล้ว จากนั้นวิธีการวัดก็คือ เราก็วัดคร่อมได้เลย ก็คือวัดที่ขาของ อาร์ หนึ่ง วัดคร่อมอย่างนี้ก็หมายความว่าวัดที่ขาของ อาร์ หนึ่ง กับขาของ อาร์ สาม ก็คือเอาผบดำผบผบแดงอะไปจิ้มที่ขาของ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งของ อาร์ สาม ชึบ แล้วก็วัดที่วัดแต่ละย่านให้ได้ ในพี่วัดย่านสิบใช่ไหม มันก็ยังไม่โอเค ก็เลยลองมาที่ย่านที่หนึ่งร้อยสิ แล้วก็ set zero แล้วก็ปักลงไป อ่า มันก็จะได้ประมาณห้าสิบกว่าๆ ประมาณห้าสิบ อ่า ในกล้องมันอาจจะไม่ตรงนะ แต่ว่าถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าอ่ะ เข็มมันตรงกับเงา โอเค จากนั้นเราก็จดบันทึกไปอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องทำอย่างนี้ทุกย่าน แต่ว่าย่านที่เหมาะสมก็คือย่านที่หนึ่งร้อย เพราะว่าย่านที่หนึ่งร้อยอ่ะ มันได้ค่าอยู่ในช่วงที่เหมาะสมพอดี ก็คือช่วงที่ห้าถึงห้าสิบพอดี โอเค ต่อไปเป็นการวัดตัวต้านทานแบบขนานนะ แบบตัวต้านทานขนาน เราก็นำตัวต้านทานของเราอ่ะ เราจะสังเกตได้ว่าขาของ อาร์ หนึ่ง ขาของ อาร์ สอง แล้วขาของ อาร์ สาม มันจะเชื่อมกันที่จุดจุดหนึ่ง แล้วก็ขาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเชื่อมกันที่จุดจุดหนึ่งเหมือนกัน ตามที่เหมือนเดิมเลย เราอาจจะปักเหมือนรูปก็ได้ ชึบปัก อาร์ หนึ่ง ไปก็ได้ ตรงนี้ ตรงไหนก็ได้ อาร์ สอง ปักไป อย่างนี้ก็ได้ ตามที่บอกว่าแนวตั้งมันจะเชื่อมกันทั้งหมด แสดงว่าเปรียบเสมือนว่าจุดที่มันปักลงไปเป็นจุดเดียวกัน อืม อย่างนี้ เห็นไหมว่าขาของ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ยังอยู่ที่จุดเดียวกันแล้ว แล้วก็ขาอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ที่จุดเดียวกันหมดเลย โอเค วิธีการวัดก็เหมือนเดิมเลย เห็นไหมเขาบอกว่าให้วัดตรงจุดที่ขามันเชื่อมกันก็ได้ ก็คือพี่อาจจะวัดตรงจิ้มตรงนี้กับจิ้มตรง จิ้มตรงนี้แล้วก็จิ้มตรงนี้เพื่อที่จะวัดค่าความต้านทานรวม อย่างนี้ อ่ะตอนเนี้ยย่านที่หนึ่งร้อยอ่ะ เข็มมันตีไปประมาณสามกว่าๆมันยังไม่อยู่ในย่านที่เหมาะสม ก็เลยลองเดินไปที่ย่านสิบซิว่ามันได้เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ set zero ด้วย โอเค แล้วก็วัดต่อ ชึบ อันนี้มันก็จะได้ประมาณ อ่า ประมาณสามสิบกว่าๆโอเค ได้ประมาณสามสิบกว่าๆจากนั้นเราก็จดบันทึกไปเลย เพราะว่าเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เหมาะสมแล้ว แล้วก็อย่าลืมนำค่าที่ได้มาคูณกับย่านวัดด้วยนะ ตอนนี้เราวัดที่ย่านสิบใช่ไหม เรานำค่าสามสิบกว่าๆที่เราได้เมื่อกี้น่ะ มาคูณกับสิบด้วย โอเค อันนี้เป็นการจบการวัดตัวต้านทานแบบอนุกรมแล้วก็ขนาน